การส่งเสริมสนับสนุนการวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์บ้างค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้หนุนในเรื่องของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 1/1 เชียงราย ให้เป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการตรวจสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้วิทยาศาสตร์การแพทย์สู่ชุมชน โดยมีนายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอสม.ร่วมต้อนรับ
ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจังหวัดเชียงรายมีด่านนำเข้าสินค้าหลายด่านด้วยกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งด่านนำเข้าอาหารและยาเชียงของมีมูลค่าการนำเข้าผักและผลไม้สดมากเป็นอันดับ2ของประเทศไทยเลยนะคะคุณผู้ชมรองจากท่าเรือแหลมฉบังในพื้นที่จังหวัดชลบุรีดังนั้นค่ะเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคในประเทศไทยจึงพร้อมสนับสนุนให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 1/1 เชียงรายผลักดันเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการตรวจสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชซึ่งมีแผนพัฒนาในปี 2568 ค่ะปีหน้านี้แล้วนะคะให้สามารถตรวจวิเคราะห์สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชจาก 132 ชนิดเป็น 250 ชนิดค่ะและรายงานผลภายใน 36 ชั่วโมงเพื่อให้ด่านนำเข้าอาหารและยานำผลไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วและเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคภายในประเทศให้ได้บริโภคผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้างถือได้ว่าดีมากโครงการนี้ถ้าหากว่าพัฒนาแล้วทำประสบผลสำเร็จระยะเวลาในการรอคอยการรอผลในงานวิจัยจะกระชับลงมาเหลือเพียงแค่
อืม ค่ะ
36 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะ ก็ส่งผลให้กับผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยได้บริโภคผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้ผลอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
เวลาเราซื้อมารับประทานเช่นผักผลไม้นำเข้าเราก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าได้รับการตรวจอย่างพิถีพิถันใช่มีการวิจัยด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ มีการวิจัย ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ยังได้มีการมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงให้แก่อสม.อีกจำนวน 1,000 ชุดค่ะ รวมไปถึงการชมนิทรรศการของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ และเครือข่ายการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน OTOP SME ในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
โอ้โหสินค้า OTOP แล้วก็ SME ธุรกิจนี้ไปได้